การจัดการฟาร์มหมูตามกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขแก่ผู้ประกอบกิจการและประชาชน รู้หรือไม่ว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้ประชาชนต้องปฏิบัติตามสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยโดยปวงชนชาวไทยมีเสรีภาพในการประกอบอาชีพโดยไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นดังนั้นผู้ประกอบกิจการและประชาชนจึงควรมีความรอบรู้เกี่ยวกับการประกอบกิจการต่างๆเพื่อให้ดำเนินกิจการถูกสุขลักษณะและเป็นไปตามข้อกำหนดของกฎหมาย กฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขกำหนดให้กิจการฟาร์มหมูเป็นกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพประเภทที่หนึ่งวงเล็บหนึ่งการเพาะพันธุ์เลี้ยงและการอนุบาลสัตว์ทุกชนิดเนื่องจากการประกอบกิจการดังกล่าวนี้มีความเสี่ยงก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ปฏิบัติงานประชาชนและสิ่งแวดล้อมเช่นกลิ่นเหม็นน้ำเสียมูลฝอยสัตว์และแมลงพาหะนำโรคเป็นต้น นำไปสู่โรคอุจจาระร่วง โรคผิวหนัง โรคระบาดจากสัตว์และปัญหาเหตุรำคาญดังนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.จึงต้องมีการควบคุมดูแลการประกอบกิจการฟาร์มหมูในพื้นที่ให้ถูกสุขลักษณะบทบาทหน้าที่ของผู้ประกอบกิจการมีดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ในพื้นที่ที่ท่านจะจัดตั้งฟาร์มหมูได้ออกข้อบัญญัติท้องถิ่นกำหนดให้ฟาร์มหมูเป็นกิจการที่ต้องควบคุมในพื้นที่หรือไม่ สอง ขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นในพื้นที่ที่สถานประกอบกิจการนั้นตั้งอยู่ก่อนเริ่มดำเนินกิจการโดยผู้ประกอบกิจการรายใหม่ที่ยื่นขอรับใบอนุญาตตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปจะต้องปฏิบัติตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องกำหนดประเภทหรือขนาดของกิจการและหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่ผู้ขออนุญาตจะต้องดำเนินการก่อนการพิจารณาออกใบอนุญาตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องหลักเกณฑ์ในการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนที่เกี่ยวข้องพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยจะต้อง หนึ่ง ประเมินตนเองตามแบบรายการตรวจสอบตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ผู้ขออนุญาตจะต้องดำเนินการก่อนการพิจารณาออกใบอนุญาต สอง ดำเนินการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนที่เกี่ยวข้อง และ สาม ยื่นคำขอรับใบอนุญาตพร้อมเอกสารประกอบให้ครบถ้วน สาม ดำเนินกิจการให้ถูกสุขลักษณะตามหลักเกณฑ์ในกฎกระทรวงประกาศกระทรวงข้อบัญญัติท้องถิ่นและกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วย การจัดการและดูแลฟาร์มหมูเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุรำคาญหรือส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและสิ่งแวดล้อมเช่น หนึ่ง เก็บกวาดมูลสัตว์ก่อนการล้างทำความสะอาดโรงเรือนเพื่อลดความสกปรกต่างๆในน้ำก่อนเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสีย สอง ทำความสะอาดคอกสัตว์บ่อยๆ หรืออย่างน้อยทุกๆสองวัน และต้องทำพื้นให้แห้งและสะอาดอยู่เสมอ และ สาม ให้อาหารที่เหมาะสมกับความต้องการของหมูแต่ละช่วงวัย หรือช่วงอายุของหมู เพื่อลดปริมาณการขับถ่ายและลดกลิ่นเหม็นของมูลสัตว์เป็นต้น บทบาทหน้าที่ของประชาชนควรมีความรอบรู้สิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย และร่วมกันสอดส่องดูแล การประกอบกิจการฟาร์มหมูให้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย ว่าด้วยการสาธารณสุข ทั้งนี้เพื่อปกป้องสิทธิของตนเองในการได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ซึ่งหากพบการประกอบกิจการที่ไม่ถูกสุขลักษณะให้แจ้งต่ออปทในพื้นที่ที่ฟาร์มหมูตั้งอยู่ จะเห็นได้ว่ากฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขเป็นเรื่องใกล้ตัว หากทุกภาคส่วนช่วยกันควบคุมดูแลการประกอบกิจการในพื้นที่ จะส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืน กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพดี